ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับคุณผึ้งนะฮะ Gp รถบ้านนะฮะ แถวนี้ก็บางละแวกนะฮะ
ค่ะ
คุณผึ้งเองก็โตที่นี่เกิดที่นี่นะฮะ เป็นเจ้าของเต็นท์รถใหญ่เลย Gp รถบ้านนะฮะ ครับผม วันนี้ก็มีข้อสงสัยอีกแล้วคุณผึ้งนะฮะ โอ้โห มันเต็มหัวเลย เวลาอยากได้รถสักคันเนี่ย มันเกิดความกังวลใจคุณผึ้ง คือระหว่างรถป้ายแดงนะฮะ
ค่ะ
กับรถมือสองเนี่ยพ่อบ้านเนี่ยควรจะใช้รถยังไงดี อันนี้คุณผึ้งพอจะแนะนำได้ไหมว่าก่อนที่จะซื้อรถเนี่ยควรจะพิจารณาเรื่องอะไรบ้าง ถ้าเป็นรถป้ายแดงเป็นยังไงครับ
อย่างรถป้ายแดงนะคะข้อดีของเขาก็จะเป็นรถที่แบบว่าสภาพสวยเลยพูดง่ายๆเนาะสภาพแบบไม่เคยแบบว่าผ่านการใช้งานมาก่อนเนาะ
อืมสวยเลย ครับ
ค่ะสภาพค่อนข้างเป๊ะแล้วก็ อะไหล่หรือการซ่อมบำรุงมันแบบไม่จุกจิกเลยอะพูดง่ายๆอะเราไม่ต้องแบบว่ากังวลเรื่องนี้เลย
อืม ปัญหาซ่อมบำรุงไม่มีอยู่แล้ว
อ่าปัญหาซ่อมบำรุงไม่มีเลย
อืม
แล้วก็แต่ราคาค่อนข้างเขาก็จะค่อนข้างแพงเลยทีเดียว และเราต้องมีเงินดาวน์เด็ดๆเลยค่ะ
อืม ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยๆอ่ะใช่เนี่ยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ body แล้วแต่แบบ
แล้วแต่ค่ายแล้วแต่ค่าย แล้วแต่รุ่นอ๋อ
จะแบบว่าสเปคไหนระดับหกถ้าห้าแสนขึ้นแปดแสนล้านแล้วแต่สเปครุ่นที่เราต้องการ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะป้ายแดงนี่ก็
อ๋อ
ค่อนข้างต้องเตรียมเงิน
เตรียมเงินเยอะพอสมควร
ใช่ค่ะเป็นหลักหลักพูดง่ายๆสามถึงแสนอะไรเงี้ยสามหมื่น
อ๋อตั้งแต่สามหมื่นขึ้นไปถึงแสนหนึ่งมีแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็พ่อบ้านจะสรุปว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้พ่อบ้านอยากถอยรถถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยก็ต้องเตรียมงบจัดจัดไว้หน่อย
ค่ะ ใช่
แล้วก็สเปคเนี่ยก็ต้องดูว่าเราชอบสเปคไหนรุ่นไหนอะไรยังไงแต่เรื่องปัญหาซ่อมบำรุงหรือจุกจิกเนี่ยในระยะต้นๆไม่มีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นข้อแตกต่างนี้แต่ที่สำคัญก็คือต้องมีเงินดาวน์
่ ใช่
ใช่ไหมครับข้อแตกต่างเลย
ใช่ค่ะเราต้องเราเราเราเออ
มีเงินดาวน์เงินประกันชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยต้องเตรียมไว้ด้วยอะไรอย่างนี้เนาะอ่า
ใช่ค่ะ แต่บางทีเขาก็มีโปรโมชั่นแถมอา
อ๋ออาจจะมีโปรโมชั่นบ้างเล็กน้อยแต่ก็บวกไว้ในรถนั่นแหละถูกไหมฮะอันนี้ก็คือเคล็ดเคล็ดไม่ลับต้องมาบอกกันตรงนี้เลย
ใช่แถมส่วนลด <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะถ้าอย่างพ่อบ้านเนี่ยมีงบไม่มากเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้สนใจเรื่องรถมือสอง
ค่ะ
ข้อดีของการที่เราจะซื้อรถมือสองเนี่ยมันดียังไงครับ
ก็ข้อดีก็คือเราเราข้อหนึ่งเลยอะเราจำกัดงบประมาณไหมเราต้องมองอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะว่าคุณลูกค้าต้องการงบประมาณเท่าไหร่
อื
สเปครุ่นของรถ
ม ครับ
อ่าสเปครุ่นของรถว่าลูกค้าชอบรถแนวยังไงอีโคคาร์หรือว่าจะเป็นรถสไตล์เจ็ดที่นั่ง
ครับ อื ม อ๋อ
ค่ะหรือจะเป็นรถกระบะอะไรเงี้ยค่ะอยู่อยู่อยู่ที่ว่าเรามีความต้องการอ่า
ครับผม อยู่ที่การใช้งานของเราด้วย
ใช่
นะฮะ
แล้วก็สามก็ต้องมีการตรวจสอบสภาพรถมือสองก่อนที่เราจะซื้อเนาะ
ครับ
เราก็ต้องผ่านให้ช่าง คอยตรวจสอบดูแลเบื้องต้นเนาะว่ารถเครื่องเป็นยังไงเกียร์เป็นยังไง
อืม ครับ
ค่ะพูดง่ายๆเลยการซื้อรถมือสองคุณลูกค้าต้องมีประสบการณ์ในการใช้รถด้วยนะคะต้องรู้จักการดูแลบำรุงรักษารถด้วย
ครับ โอ้เยี่ยมเลยนะครับโอ้วันนี้ได้ความรู้จริงๆก็เท่ากับว่าวันนี้ถ้าพ่อบ้านเนี่ยเอาเป็นว่างบน้อยหอยน้อยเนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็อยากจะหารถใช้แหละอันนี้ก็ต้องดูก่อนว่าอันดับแรกก็คืองบประมาณ
ค่ะ ค่ะ
อันดับที่สองเนี่ยก็ดูว่าเอ๊ะเราจะไปใช้งานเกี่ยวกับทางด้านไหน
ใช
นะฮะเกิด่เรามีอาชีพอย่างนี้หรือว่าเราอยากไปอ่าเขาเรียกว่ารถไปเที่ยวหรือเปล่าเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นรถแบบประหยัดน้ำมันอีโคคาร์สำหรับขับไปทำงานไปทุกวันอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องเช็คด้วยว่ารถพร้อมใช้ไหมหมายความว่าสภาพมันดีไหมแล้วก็คุณพึ่งบอกว่าอาจจะต้องเพิ่มของการดูแลรักษารถเป็นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ต้องดูแลรักษารถไปด้วยนะคะต้องรู้จักเช้ามาต้องรู้จักดูดูน้ำดูน้ำมันเครื่องเช็คระยะค่ะถึงระยะก็ต้องเข้าเช็ค
ใช่ไหมฮะ ครับ อ๋อครับผม อืม อ่ามันก็จะทำให้การอ่าเขาเรียกว่าการที่เราไปไหนมาไหนก็จะไม่มีปัญหานะฮะ
ดูแล ใช่ไม่มีปัญหาแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเหมือนเหมือนรถป้ายแดงคล้ายๆกัน
อ๋อใช้ได้ยาวๆ อ๋อเหมือนรถป้ายแดงเหมือนกันอ๋อ
ใช่เพราะว่าทางร้านก็มีการดูแลบำรุงรักษาก่อนส่งมอบค่ะ
เหรอฮะเพราะว่าคุณพึ่งเนี่ยก็คือแต่ก่อนเนี่ยก็คือแบบว่าเป็นอู่ใหญ่อยู่แล้วอู่เก่าแก่อยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดใครที่สนใจที่จะมีรถมือสองสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Gp รถบ้านรถสวยที่บางละแวกที่นี่ได้เลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะที่คลองละแวกค่ะตรงข้ามวัดคลองละแวกอา
ของละแวกนะฮะของละแวกนะฮะโอ้
ใช่ค่ะ ลูกค้าก็เข้ามาดูรถเนาะถ้าเกิดเป็นแบบว่าเราต้องการรถอีโคคาร์ผ่อนเบาๆสบายๆอย่างรถรถมือสองของเราเนาะก็เป็นรถบ้านนะคะเจ้าของมือเดียวก็คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอะไรแน่นอนการันตีได้เลย
ครับ อ๋อ ใช่ไหมครับการันตีโอ๊ยว่าผ่อนสบายๆเดี๋ยวนะอย่างอีโคคาร์เนี่ยตอนเนี้ยพ่อบ้านชอบมากเลยเพราะว่าคิดว่าจะได้ขับไปแบบทำงานเนาะทุกวันทุกวันเนี่ยอย่าง
ใช่ ค่ะ ใช่ มันเป็นรุ่นนิยมด้วยนะคะตอนเนี้ยใช่ใช่ค่ะ
รุ่นนิยมใช่ไหมฮะ เอ๊ะอย่าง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 เช่นเขาเรียกว่ามิตซูแอททราจหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
อา ใช่ค่ะ
นิสสันฟรอน
ใช่
อะไรนะฮะนิสสันอะไรนะฮะที่ดังๆหน่อย
นิสสันมาสอเมร่าหรือว่าจะเป็นแนวแบบว่าโตโยต้าฮอนด้าอะไรเงี้ยนะคะ
อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อวีออสอะไรพวกนี้ก็คือประหยัดน้ำมันหมดเป็นอีโคคาร์หมดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่เป็นแนวอีโคคาร์เพราะว่าเดี๋ยวนี้ระบบรุ่นใหม่เขาจะมีระบบประหยัดน้ำมันอีโคด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาปรึกษาคุณพึ่งแล้วล่ะก่อนตัดสินใจนะฮะที่จะซื้อรถนะฮะทุกครั้งนะครับวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณคุณพึ่งมากที่ให้ความรู้ดีๆระหว่างรถป้ายแดงกับรถมือสองนะฮะวันนี้ใครที่หารถอยู่ แล้วก็จะไปหาใช้งานนะฮะเอาให้ตรงวัตถุประสงค์ของคุณผู้ชมแล้วกันถ้าใครยังไม่แน่ใจนะฮะทักเข้ามาหาคุณพึ่งได้เลยคุณพึ่งพร้อมที่จะให้คำแนะนำ
ใช่ ฟรีดาวน์ด้วยนะคะไม่ต้องค้ำ
นะฮะ โอ้โอ้ฝากฝากฝาก Gp นะฮะฝากฝากฝาก
ค่ะ
Gp รถบ้านไว้หน่อยครับผม
ค่ะ Gp รถบ้านสวยนะคะไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำค่ะลูกค้าทุกอาชีพทุกเครดิตปรึกษาพึ่งค่ะออกรถได้เลยไม่ว่าจะเป็นซื้อหรือขายรถบ้านนะคะพึ่งค่ะยินดีให้บริการค่ะลูกค้านะคะกดติดตามเพจนะคะรถบ้านสวยจังหวัดกำแพงเพชรหรือต้องการโทรสอบถามนะคะโทรได้เลยค่ะที่เบอร์โทรนี้เลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
อื มขอบคุณครับขอบคุณคุณพึ่งมากขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับ ดีไหม